โยมรถให้อาจารย์พูดเรื่องการเข้าสมาธิ แบบรวดเร็ว หาวิธีทำสมาธิให้มันเข้าสมาธิเร็วๆ เดี๋ยวคนสมัยปัจจุบันเนี่ยมันจะอะไรก็ให้มันเร็วๆอยากรวยเร็วๆอยากเรียนจบเร็วๆเร็วไปหมดทุกอย่าง แต่บางครั้งไอ้คำว่าเร็วเนี่ยถ้ามันไม่มีพื้นฐานนะ มันไม่ได้ดีหรอก ธรรมะก็เหมือนกันแหละบางทีชอบฟังที่มันแป๊บเดียวอะไรเนี่ย ไอ้แป๊บเดียวเนี่ยมันก็ถ้ามันสะกิดใจได้ ก็ดีแต่ว่า ควรจะมีพื้นฐานด้วยการฟังก่อน ฟังทำความเข้าใจให้ดีก่อน อะไรที่มันเร็วนะมันจะดียาก การเข้าสมาธิให้เร็ว การเข้าสมาธิให้เร็วหมายความว่าอย่างไร เหมือนเราสวดมนต์เสร็จเนี่ยเราจะนั่งสมาธิกันประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี่ยสมมุติว่านั่งไป บางคนเนี่ยนั่งครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีสมาธิเลยไม่มีอาการสงบไม่มี มีแต่ความฟุ้งซ่าน ไม่มีปีติไม่มีสุข คือยังไม่มีอาการของสมาธิเลยก็มีนั่นคือไม่ได้เลย แต่บางทีนั่งไปประมาณ20นาทีเนี่ยมันเกิดความสงบความคิดปรุงแต่งมันหายไป สงบเบาสบายโล่งว่าง ไม่คิดอะไร ตั้งแต่นั้นใช้เวลา20นาทีก็เท่ากับว่า ได้สมาธิแค่10นาทีอันนี้อาจจะ ใช้ความหมายว่าเข้าสมาธิได้ช้าต้องใช้เวลาถึง20นาทีถึงจะเป็นสมาธิ บางคนนั่ง5นาทีเนี่ยจิตสงบเบาสบายไม่คิดอะไรแล้ว โปร่งโล่ง มีความสุขดี อย่างนี้ก็อาจจะหมายความว่าเข้าสมาธิได้เร็วใช้เวลาแค่5นาที แต่บางคนเก่งกว่านั้นหลับตาปุ๊บเป็นสมาธิเลยก็ได้ อันนี้คือความหมายว่าเข้าเร็วเข้าเร็ว ทีนี้เราต้องเข้าใจความหมายของสมาธิก่อน ต้องเข้าใจ3คำ เรื่องสมาธิเนี่ย อันแรกคือคำว่าสมาธิ คืออะไรก่อน อันที่สองอาการของสมาธิ อันที่สามเนี่ยเหตุของสมาธิ ตัวสมาธิอันแรกคือตัวสมาธิเลย อันที่สองคืออาการของมันอาการของสมาธิอันที่สามคือเหตุ ที่ทำให้เกิดสมาธิ สามคำเนี่ยพระใหม่เนี่ยนั่งสมาธิต้องจำฟัง ไอ้คำว่าสมาธิเนี่ย ก็จะให้คำจำกัดความว่าการที่ไม่คิดอะไร เมื่อไหร่ที่เราไม่มีความคิดเป็นสมาธิเอาก็แล้วกันอย่างนี้จะไม่ค่อยตรงนักแต่ว่าก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เมื่อไม่มีความคิดปรุงแต่งอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละคือสมาธิมันเกิด เพราะฉะนั้นตรงไหนที่ไม่มีความคิดมันเป็นสมาธินั่นแหละ เอาแค่นี้ก็พอสมาธิคือตรงในจิตเราที่มันไม่มีความคิด อันที่สองอาการของสมาธิเนี่ยอาการของสมาธิก็คือไอ้สมาธิตัวแรกที่ไม่มีความคิดเนี่ยมันต่อเนื่องกัน มันไม่มีความคิด ไม่มีความคิดไม่มีความคิดซ้ำๆอย่างนี้นะ ต่อเนื่องกัน สมมติว่าต่อเนื่องกัน5นาทีก็คือ เป็นสมาธิ5นาที10นาที20นาทีมันก็จะมีอาการที่แสดงออกเช่น จิตมันสงบมันเบาสบาย เบาสบาย บางคนก็เหมือนกับร่างกายมันหายไปบ้าง มีความสุขมีปิติ ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนอย่างเงี้ยอาการของสมาธิ ถ้ามันหยุดคิดไปนานๆมันเป็นฌานก็อาจจะเห็นนู่นเห็นนี่แหละ มีแสงสว่างบ้าง ตัวลอยตัวเบา ตัวโยกตัวโครง ตามในตำราแหละนะ อาการของสมาธิก็คือปีติสุขเอกคตาจิต อันนี้หมายความว่า มีสมาธิคือไม่คิด ได้ต่อเนื่องคำว่าสมาธิมันต้องมีคำว่าต่อเนื่องด้วย ต้องมีระยะเวลาด้วยถึงจะเรียกว่าสมาธิ อันที่สามคือเหตุของสมาธิเหตุของสมาธิเนี่ยคืออะไร เหตุของสมาธิก็คือความที่ไม่มีความคิดนั่นแหละเหตุของสมาธิถ้าเรารู้ว่าเหตุของสมาธิคืออะไรเราจะทำสมาธิได้ทุกครั้ง ไม่ว่าทำอะไรอ่ะถ้ามันไม่มีความคิดเมื่อไหร่มันคือสมาธินั่นแหละ ถ้าเรารู้เหตุของสมาธิเราจะเข้าสมาธิได้ทุกครั้งจะเร็วหรือจะ ช้าจะนานอะไรไม่ต้องสนใจหรอก มันไม่เกี่ยวว่าจะเร็วหรือจะช้าหรอกอย่างที่โยมว่านะ ถ้าคนเข้าใจเหตุเนี่ยมัน หลับตาปุ๊บมันก็เป็น สำคัญต้องเข้าใจเหตุแต่ไอ้การเข้าใจเหตุเนี่ยเขาเรียกว่าปัญญา ปัญญามันรู้แล้วว่าสมาธิคืออะไรมันทำเมื่อไหร่ก็ได้ สำคัญตรงนี้แต่ว่า มันต้องทำจน จิตมันเห็นความจริงของเหตุที่ทำให้เป็นสมาธิ มันถึงจะ ทำเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเข้าใจเหตุเนี่ยเราจะทำซ้ำได้ ผลมันจะเกิดซ้ำ ไม่ใช่ว่าได้บ้างไม่ได้บ้าง สมาธิก็เหมือนกันถ้ารู้เหตุทำได้ทุกครั้ง มันจะแป๊บเดียวไม่แป๊บเดียวอะไรหลับตาปุ๊บมันก็เป็นนั่นแหละ หลวงปู่เทศเคยพูดเรื่องนี้ไว้นะหลวงปู่เทศเทศรังสีเนี่ยลูกศิษย์หลวงปู่มั่นรุ่นแรกๆเนี่ยผมเคยฟังเทศของท่านอ่ะ ท่านบอกว่า ให้หายใจเข้า หายใจเข้าสบายๆแล้วหยุดลมหายใจไว้ ให้สังเกตตอนที่หยุดลมหายใจก่อนที่จะ หายใจออกเนี่ย มันเบาๆว่างๆไม่มีความคิด ไอ้ตรงนั้นนะคือตรงที่ไม่มีความคิดปรุงแต่งตรงว่างๆนั่นแหละ ลองดูก็ได้ หายใจเข้า หยุด เนี่ยตรงเนี้ย ว่างสบายไม่มีความคิด แต่ถ้าภาพว่าเราหายใจออกมันก็คิดบ้างอะไรบ้างต่อไปแต่ว่าให้จับตรงนั้นไว้ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันคือจุดที่เรียกว่าสมาธิ หลวงปู่เทศไม่ใช้คำว่าสมาธิด้วย ใช้ความว่าความว่าง เปรียบไปถึงนิพพานนั่นแหละ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอัตตาก็ไม่มี แต่ว่าเอาเปรียบว่าเป็นสมาธิก็แล้วกัน เราลองทำมาเวลาเดี๋ยวเราสวดมนต์เสร็จหายใจเข้า ก่อนที่จะ ปล่อยลมออกมาเนี่ย มันจะเบาว่างไม่คิดอะไรหรอก นั่นแหละคือสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากใคร ทำสมาธิให้เข้าเร็วเนี่ยก็ทำอย่างหลวงปู่เทศนี่นะ แต่มันเข้าแป๊บเดียวนะ พอเรา หายใจออกมันก็ คิดนู่นคิดนี่รู้สึกตรงนู้นไป ทำบ่อยๆเข้าทำซ้ำๆซ้ำๆเดี๋ยวมันเป็นเองอะสมาธิ หายใจเข้าสบายๆหยุด เหมือนกั้นลมนิดนึงเนี่ยหลวงปู่เทศใช้ว่ากั้นลมหายใจนิดนึงเนี่ยมันก็ ไม่มีความคิดแล้วตรงนั้นอ่ะ อันนี้คือเข้าเร็วที่สุดแล้ว เอาอย่างหลวงปู่เจี๊ยะก็ได้หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนี่ก็ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกันรุ่นหลัง นะรุ่น พระอาจารย์หลวงตามหาบัวในรุ่นหลังๆนะ ปู่เจี๊ยะบอกให้พุทโธเร็วๆเลยไม่ใช้ลมหายใจนะ ใช้คำบริกรรม พุทโธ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 นั่งไป เหมือนเณรท่องมนต์เลยท่องไปแต่ท่องซ้ำๆเนี่ยพุทโธพุทโธพุทโธมันเป็นความคิดนะ แต่เป็นความคิดที่ไม่มีความหมายอะไร ไม่มีความหมายก็ไม่มีมโนภาพ ถ้าความคิดเราคิดถึงบ้านถึงคนนู้นคนนี้มันมีเป็นความคิดที่มีมโนภาพขึ้นมาด้วยเป็นเรื่องเป็นราวทั้งดีและไม่ดี แต่พุทโธเป็นความคิดที่เป็นกลาง เป็นความคิดที่เป็นกลางมันก็ ไม่มีความหมายอะไรก็ถือว่าใช้ได้ พุทโธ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 เนี่ยสังเกตเราพุทโธต่อเนื่องเนี่ยมันไม่คิดอะไรหรอก ก็ได้เหมือนกัน ใช้วิธีท่องคำบริกรรมเนี่ยพุทโธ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 สัก100 ครั้งเนี่ยก็เป็นแล้วสมาธิ ให้สำคัญต้องสังเกตว่ามันมีความคิดปรุงแต่งหรือไม่ เมื่อไหร่ที่ไม่มีความคิดอะไรมันเป็นแล้ว นะถ้าใครอยากเข้าสมาธิเร็วก็ทำแบบเนี้ย แบบหลวงปู่เทศก็ได้หลวงปู่เจี๊ยะก็ได้ นะ ก็เดี๋ยวพระใหม่เนี่ย ทำวัดเสร็จก็ลองทำมันต้องฝึกมันต้องทำ ต้องใช้เวลาด้วยต้องนั่งใช้เวลาหน่อยให้เวลากับการทำสมาธิบวชเรียนมาแล้ว การศึกษา ทางตำราแล้วก็ต้องลงมือทำให้เห็นจริง เอาฝากเอาไว้เท่านี้